ไปใส่ไปใส่ไปไปใส่ไปไปใส่ไปใส่ไป ใส่แล้วครับไปใส่แล้วครับไปใส่แล้วครับ ไปใส่ครับ ดีใจแห้งดีใจแห้ง ดีใจหลายดีใจหลาย เอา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 มุด พูดละพูดละพูดละ เอาเอาเอา เฮ้ยอันหนึ่งสองสาม เฮ้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยมาแก๊งแก๊งแล้วครับมารวมแก๊งแล้วครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย เสียงใครทักทายผู้ใดทักทาย ผู้ใดทักทาย ทักทายแล้วทักทายแล้ว ยังยัง ไปทางไหนบ้างไปทางไหนบ้าง มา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 ว่าแล้วว่าแล้วมา มามามา ไปไปไปเที่ยวของเราไปเที่ยวของเรา ไม่ยุ่ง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  มามา ไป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  ไปไปย่างย่าง ย่างได้ไหมล่ะ ย่างย่างอารมณ์อารมณ์อารมณ์ข้างอารมณ์ข้าง ไปไปไป ไปไป เอาวิ่ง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  ข้องใจอีกโอ้ย เอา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 ข้องใจละไปข้องใจละ ข้องใจอีกมามาเสือเสือ เสือมา เสือมาเร็ว พี่เสือข้องใจอยู่ เอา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  เอาเอาเอาไปไปไป ไปมา เร็ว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  เร็ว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  ไป เดิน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  แม่แม่แม่เร็ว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  เดี๋ยวเกิด ไปเฮ้ายังยัง มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ามาทาง ไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้มา เร็วเร็วก่อนฝนจะตกเร็ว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  ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้วฟ้ามืดแล้วไปไปไป ฟ้ามืดแล้วฟ้ามืดแล้วฝนจะตกแล้วดูอากาศ เออพี่น้องฟ้ามืดมัวฟ้ามืดมัว มัวมวยหมดแล้วฝนจะมาอีกแล้ว ตกทุกวันเลยช่วงนี้ ดูสิ มืดเลย โอ้ อะเด็กๆ เอาให้พอเลย เอาให้พอเลยวิ่งครับสนุกวิ่งเลยครับ เดี๋ยวฝนมาไม่ได้วิ่งนะครับ ยังโยเกิร์ต ฮะ โยเกิร์ตฉีดยาคุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นห่วง เอฟ ซี เป็นห่วงน้อง พ่อให้หมอมาฉีดให้แล้วเมื่อเช้า มามามาลูกมา ฉีดเรียบร้อยแล้วโยเกิร์ตฉีดยาเรียบร้อยแล้วแม่ฝ้ายก็ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้า หาอะไร ฮะ หาอะไร ไปไปไปมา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 นี่ อันนี้โยเกิร์ตทางนี้ ไปละไปละไปละ มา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 ไม่ต้องขู่กันไม่ต้องขู่กัน รถมาแล้ว เดินไปไหนอีก โยเกิร์ตมา อ่าล้ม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  พ่อเอารถเข้ามาไม่มีที่เดินเลยจ้ะ มาสั่นมา อีกสักหน่อยก่อน สักหน่อยก่อนครับ สักหน่อยก่อนครับ พี่เสือไปไหนแล้วพี่เสือ เสือมาไหมเสือ พี่เสือขี้เกียจวิ่งอ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้โยเกิร์ต พี่สิงโตพี่ปีโป้ด้วยนะครับ